สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Moviegoer ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ reaction ของตัวอย่างแรกอย่างเป็นทางการของหนังเรื่อง Justice League นะฮะ แน่นอนว่ามีคนถามหาเยอะมากเลยนะครับ หลังจากที่ผมเนี่ยไม่ได้ทำ reaction มาพักใหญ่ๆแล้ว ก็รู้สึกว่าเรื่องนี้คงต้องทำแหละเนาะเพราะไม่งั้นผมคงโดนเพื่อนๆบ่นตายเลย ก็ไปดูกันเลยแล้วกันนะครับผม
We have to be ready. You, me, the others. There's an attack coming from far away.
Not coming, Bruce. It's already here. The others. Where are they?
Arthur Curry, the Aquaman. It's on him.
Organic and biomechatronic body parts. He's a cyborg.
You should probably move.
Barry Allen.
Whoever you're looking for, it's not me. Is it Batman?
They said the Age of Heroes would never come again.
It has to.
What are your superpowers again?
I'm rich.
One thing I can tell you is you got to be free.
My turn.
Come together right now. Come together right now.
Shall we?
It's good to see you playing well with others again.
Just like a bat. I dig it.
Maybe temporary.
Yeah!
โอเคครับ จบไปแล้วนะฮะสำหรับตัวอย่างแรกแบบเต็มๆของ Justice League นะ ต้องบอกไว้เลยว่า เออ มันต้องอย่างนี้ดิ คือรู้สึกว่าแบบนี้แหละคือสิ่งที่ DC ควรจะทำนะครับ คือคงความ dark ไว้ แต่ว่ามีความสนุกมีอะไรให้มันแบบดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาบ้างอะนะ อย่างแรกที่ต้องชมสำหรับตัวอย่างนี้เลยนะฮะก็คือเป็นการแก้ข้อผิดพลาดของ DC ในตัวอย่างก่อนๆได้ดีมากๆเลย เพราะว่าถ้าเกิดสังเกตกันจริงๆแล้วเนี่ยตัวอย่างนี้ไม่ได้บอกพล็อตอะไรกับเราเลยนะครับ คือเหมือนเป็นการโชว์ฉากอะไรเจ๋งๆให้เราดูเฉยๆ อาจจะมีในส่วนของการแนะนำตัวละครนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยผมมองว่าก็ค่อนข้างสำคัญ เพราะว่าแน่นอนว่าไม่ใช่ทุกคนจะรู้จักตัวละครเหล่านี้ถูกไหม แล้วผมรู้สึกว่าตัวอย่างนี้เนี่ยก็ทำออกมาได้ดีนะครับในส่วนของการอธิบายว่าในทีมนี้เนี่ยจะมีใครบ้าง คือแน่นอนว่าถ้าเกิดใครเป็นแฟน comic นะฮะก็น่าจะพอเดาได้ว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงจากฉากต่างๆอะไรเงี้ยเนาะแต่คืออย่างผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคยอ่านการ์ตูน DC นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ยังไม่รู้เลยนะว่าเรื่องนี้มันจะเกี่ยวข้องกับอะไรแน่ แต่ที่แน่ๆเนี่ยเราเห็น Mother Box ใช่ไหมที่เราได้เห็นกันไปใน BVS แล้วก็มีพวก Parademon หรือเปล่าที่อยู่ใน Dream Sequence ของ Batman ใน BVS เช่นกัน เพราะฉะนั้นก็จะสังเกตได้ว่าไอ้พวกฉากทั้งหลายที่มันไม่ make sense ใน Batman v Superman เนี่ยก็น่าจะมาได้รับคำตอบในหนังเรื่องนี้นะครับ ซึ่งก็น่าสนใจว่าสรุปแล้วมันจะเชื่อมกันยังไงบ้างเนาะ ในส่วนของตัวละครนะฮะต้องบอกเลยว่าผมรู้สึกชอบ The Flash เวอร์ชันนี้มากๆเลย รู้สึกว่าน่าสนใจนะครับ แล้วก็ทางส่วนของ Ezra Miller เองเนี่ยดูแล้วก็น่าจะ work กับตัวละครนี้มากๆเลยนะ ในส่วนของ Aquaman เนี่ยผมเองก็ไม่ค่อยคุ้นเคยอะไรกับตัวละครนี้เท่าไหร่นะ แต่ดูจากลักษณะแล้วเนี่ยเจสันโมมัวน่าจะเล่นออกมาได้ดีนะครับ คือดูจากท่าทางแล้วเนี่ย ดูมันหน้าตามันเหมือนโพไซดอนมากเลยรู้สึกเหมือนกันไหมมันเลยให้ความรู้สึกแบบ ยังไงอ่ะ มันเหมือนเป็นเทพเจ้ากรีกอะไรอย่างนี้มากกว่านะ ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองคนเดียวหรือเปล่า แต่ทีนี้เนี่ยตัวละครที่ผมค่อนข้างจะเป็นห่วงในหนังเรื่องนี้นะฮะก็คือไซบอร์กนั่นเอง ผมรู้สึกว่าจากตัวอย่างนี้เนี่ยมัน ดูไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ยังไงไม่รู้นะ คือมันจะมีอยู่ช็อตหนึ่งอะที่ผมรู้สึกว่าดูแล้วมันยังเคลื่อนไหวไม่ค่อยเหมือนคนเท่าไหร่นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าพอถึงเวลาที่หนังออกมาจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะดีกว่านี้แหละเนาะ เพราะว่าโหมันเหลือเวลาตั้งเยอะถูกไหม อย่างสุดท้ายนะครับที่กังวลนิดหน่อยก็คือปัญหาเดิมๆที่เราเคยเห็นมาแล้ว 2 ครั้งในหนังของแซ็ก สไนเดอร์นะก็คือฉากการต่อสู้ในช่วง act สุดท้ายเนี่ยมันมีหลายๆฉากในตัวอย่างนี้นะฮะที่เหมือนกับเป็นฉากที่ มืดๆเทาๆเหมือนเดิมอ่ะแล้วก็แบบมีตัวละครอะไรไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าในหนังเรื่องนี้เนี่ยจะมีอะไรแตกต่างจาก 2 เรื่องก่อนหรือเปล่า เพราะว่า โดยส่วนตัวนะผมไม่ค่อยชอบฉากแอคชั่นที่มันแบบมืดๆทึมๆดูอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะ ก็ได้แต่หวังนะครับว่าในหนังเรื่องนี้เนี่ยเขาอาจจะมีวิธีในการทำให้ฉากเหล่านั้นเนี่ยมัน work ดีมากขึ้นอะไรเงี้ย ก็เอาเป็นว่าสำหรับตัวอย่างแรกเนี่ยผมประทับใจมากๆเลยนะ ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้แล้วถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ติดตามข่าวสารของเพจได้ทาง Facebook ใน description box ข้างล่างเลย สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย